อย่างนั้นเหรอ
ใช่ใช่ใช่
สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงไอเดียชาแนลนะคะ เริ่มงานยามบ่ายนะคะ กับห้าหนุ่มเนาะนะคะ ก็ช่วงบ่ายนี้ก็จะเป็นการผสมปูนนะคะ แล้วก็เทพื้นห้องน้ำเนาะเอามาทางนี้
แล้วบอกไหมแล้วบอกไหม
ฮะ โอเค
สวัสดีนะพี่น้อง มันเห็นอยู่บ่ข้างนี้ โอ้ข้างนี้ก็เห็นนะ แล้วก็เริ่มผสมปูน
เออ สี่คูณสอง
อะไรจะคู่ แปดบอก
ได้หก
ได้หก เอาพวกมันเป็นอะไร
ก็ไม่รอช้านะคะ
แค่นี้โทรศัพท์ข้างหลังเนี่ย
หกแล้วนะครบแล้ว
ช่วงบ่าย
เออไปปูนมา
ทำงานตอนบ่าย ปูนปูน
ด้านในนะคะกับพี่ ผู้บ่าวไทโซ่นะผู้บ่าวไทโซ่ก็หามปูนมานะคะ
เลยบอก
<laughs>
เข้าห้องน้ำก่อน
จ้าตามสบายนะคะ
ว่าน้ำ
ในพงที่ของเรานะคะ ในของเราก็ทำอย่างคล่องแคล่วนะพี่น้องนะ ก็ทำหน้าที่นี้แทนโกโก้ไลท์นะคะ
เดี๋ยวมา ใส่ชุดกระสอบกับแม่แท้
หาศาสตร์มานั่งแล้วแต่ไม่เจอ ไอ้ที่ละ
มันเอียงไปทางโน้นเลยเนาะ เอียงให้ก็ได้
มันเป็นอะไรเหรอ
เรา
ใครอยู่ล้มพัดไปทั้งนั้น
เดี๋ยวอยู่เลยเนาะ
เออ สุดเจ๋ง นะคะ มือใหม่มือใหม่พี่น้อง ว้าว
โอ้ยเข้าไปในรถเต็ม แล้ว
บ่ปีนหอดกระจกเด้
โอ้ดีว่ะ ดีจัง สวัสดีครับ ตอนนี้ก็จะเริ่ม นะครับ
วันนี้นะผู้บ่าวไทโซ่นะกับพี่เอกก็
ปูเนาะ
ทำงานแบบ จริงจังนะคะสำหรับวันนี้ลุยกันเต็มที่นะคะ
เต็มคาราเบล
เต็มคาราเบล เพื่อที่จะให้ได้มาซึ่งความสำเร็จนะคะของ ห้องน้ำหลังแรกนะคะ
เลยมาผมนะ
ที่เรานะคะทีมสีสหาย
น้ำไหน
ได้ร่วมสร้างนะคะ
แจมนะเดี๋ยวจะ เข้ามาแล้วจะใส่น้ำนะครับ
แจ๋วพี่น้องเติมน้ำลงไปแล้ว
ดีบอก
โอ้เจ๋วคู่เดียวจบเลย
ทั้งนี้ปัญหามาคู่บักไง
โอ้ บอกกันบอกกันบอกกัน
เต็มคาราเบลเต็มคาราเบล
ตั้งหน่อยเพิ่ง ตั้งถึงมันต้องเข้ากันเลย ดีเลยอ่ะพี่เลยอ่ะ
เจ๋วเลยเหรอ
ว่าจะเป็นตามนี่ต้องใช้หลายผู้
มันเป็นอะไร
ว่าจะไปตามคุณไงเร็ว
มันเร็วนะ
มันแล้วพูด
มันแล้ว เอาไว้
พอมาต่อยเจ้าก็ผสมในคู่เอา
เอาไว้รอบมือรอบมือ
ได้อยู่ได้อยู่
พูด
ไหน
นี่นะ นี่ตัวใส่น้ำมาแล้วปัง
เอาพูดใส่หน้าผมไหม แล้วผมจะไปตาม
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกท่านพบกันใหม่สวัสดีค่ะ